ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็ผมเพนด้าอีกเช่นเคยนะ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้แสดงว่าผมถึงสิบ สิบ subscriber แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามไม่ถึง ยี่สิบ ด้วยนะครับผมตามสองคลิปแล้วยังไม่ถึงเลย ยี่สิบผู้ติดตามนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวผลที่เขาเรียกว่าฟาร์มง่ายๆนะ ผลน้ำแข็งนะ ผลน้ำแข็งเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผลของอะไรวะของ ของอาคาอินุอะ แค่อาคาอินุนี่กุซันนี่ก่อนผลของกุซันนะครับ เดี๋ยวเราไปหา monster ตีกัน โอเคผมส่วน skill Z เนี่ยเป็น skill แบบว่าอะไรวะ skill แบบ skill แบบเกล็ดน้ำแข็งอะแล้วแบบปุ๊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 บอ่าแบบนี้ ส่วน skill ที่สองเป็น skill X นะครับเหมือนกับว่าเป็นการแบบสร้างกำแพงน้ำแข็งขึ้นแบบนี้ นี่ ประมาณนี้ ส่วน skill C นะครับผม เป็น skill แบบเอ่อ แช่ แช่ศัตรูไว้ ส่วน skill V นะผมเหมือนกับกลางอาณาเขตอะ นี่ เป็นน้ำแข็งระเบิดออกมา ก็ประมาณนี้ คลิปสั้นๆง่ายๆ <laughs> มัน มันไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรให้รีวิวอ่ะ เพราะว่าผมฟาร์มตันแล้ว ผลเวลนะ ว่าจะหาผลพระมาหรือว่าผลแสงมารีวิวแต่แบบ หายากชิบเป่ง หาโคตรยากโคตรยาก หายากเกิน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ง่ายๆเลยกันนะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ แล้วก็กดติดตามไม่ถึง ยี่สิบ คนด้วยนะครับ ฝากไว้แค่นี้ละ แล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป แต่จะมาทำเป็นรีวิว ผลไฟ ผลไฟในการรีวิวแล้วกัน คลิปหน้านะ โอเค เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ